สวัสดีครับตินะครับ จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าถ้า Warner Brothers ถูก Take Over จะส่งผลต่อ DCU ยังไง ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ โดยบริษัทที่มีข่าวได้แก่ Apple Amazon Netflix เอ็น บี ซี Universal และ Paramount Global แต่ค่ายหนังที่จะส่งผลกระทบต่อ DCU หนักที่สุด หากพวกเขาซื้อ Warner ได้คือ Paramount ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น หากจะจำกันได้ เจมส์กัน เคยวิจารณ์รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรก ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด จนไมค์เซอร์โนวิช หนึ่งในนักวิจารณ์ฝ่ายขวา ออกมาแฉมุกตลกแนวใคร่เด็ก การล่วงละเมิดทางเพศเด็ก การข่มขืน และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ที่เจมส์กันเคยลงทางออนไลน์ ระหว่างปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง ทำให้อแลนฮอร์น อดีตประธานของ Disney Studios ต้องประกาศไล่เขาออกสื่อ นั่นคือความขัดแย้งระหว่างเจมส์กันกับพวกของทรัมป์ครั้งแรก และในปี สองพันยี่สิบห้า บทหนังซูเปอร์แมนของเจมส์กัน มีประเด็นเสียดสีนโยบายของทรัมป์อย่างชัดเจน ใครได้ดูแล้วคงเข้าใจ จนฝ่ายขวาหลายคนถึงขั้นออกมาด้อยค่าหนัง และรณรงค์ไม่ให้ผู้ชมเข้าไปดูซูเปอร์แมน หนึ่งในนั้นคือดีนเคน ผู้เคยรับบทเป็นซูเปอร์แมนฉบับซีรีส์ระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เมื่อเดวิดซาสลาฟ ประธานวอร์เนอร์คนปัจจุบัน ปฏิเสธข้อเสนอของพาราเมาต์เป็นครั้งที่สาม โดยยื่นเงื่อนไขว่าเขาต้องการเป็น ซี อี โอ ร่วม และค่ายใดที่สนใจต้องซื้อ Warner ด้วยเงินสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย ทำให้คนของทรัมป์ประกาศสนับสนุน Paramount โดยขู่ Warner ว่า Warner ต้องคิดให้หนัก ถ้าจะขายกิจการให้ค่ายอื่นที่ไม่ใช่ Paramount ทำไมพวกทรัมป์ต้องช่วย Paramount ขนาดนี้ เพราะประธานของ Paramount คนปัจจุบันคือเดวิด เอลิสัน ลูกชายของแลร์รี่ เอลิสัน เจ้าของ Oracle บริษัทซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลที่ใหญ่มาก แถมก่อนหน้านี้ ทรัมป์ยังช่วยให้แลร์รี่ซื้อหุ้นส่วนหนึ่งของ TikTok ได้ และแน่นอนว่าเขาช่วยผลักดันให้ Paramount ควบรวมกิจการกับ Skydance ด้วย ทรัมป์ยังได้รับเงิน สิบหก ล้านเหรียญ เพื่อยกฟ้องรายการ sixty Minutes ของช่อง Paramount Plus จากคดีที่เคยเชียร์กามาลาแฮร์ริส คู่แข่งการเลือกตั้งของเขา และหาก Paramount ซื้อ Warner ได้ ช่องข่าวสารและความบันเทิง ทั้ง ซี เอ็น เอ็น ซี บี เอส เอช บี โอ และ Paramount Plus อาจตกเป็นของตระกูลเอลิสันทั้งหมด หรือรอดจากกฎหมายการผูกขาดแบบอีหยังวะได้ ซึ่งอาจทำให้บริษัท Oracle จะควบคุมอำนาจสื่อ ระหว่างภาครัฐและเอกชนได้ จนแลร์รี่ เอลิสัน ถูกสื่อสหรัฐตั้งฉายาว่า ประธานาธิบดีเงา และน่าจะช่วยหาเสียงให้ทรัมป์ได้มากมาย ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป แทนอีลอน มัสก์ที่ประกาศเลิกคบกับทรัมป์ไปแล้ว แถมค่าย Warner กับ Paramount ยังปฏิเสธการคว่ำบาตรบริษัทหนังจากประเทศอิสราเอล เนื่องจากปัญหาปาเลสไตน์เหมือนกันอีก ซึ่งแน่นอนว่าทรัมป์อยู่ฝ่ายอิสราเอล ตอนนี้มีแค่ทาง ดับเบิลยู จี เอ หรือสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกาเท่านั้น ที่ออกมาต่อต้านเรื่องนี้ผ่านสื่อ นอกจากนั้นทาง Paramount ยังจ้างวอเตอร์ฮามาดะอดีตประธาน ดี ซี Films มาทำหนังและซีรีส์แนวสยองขวัญให้บริษัทหลายปีด้วย เผื่อใครไม่รู้ฮามาดะเป็นประธาน ดี ซี มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด หรือก่อนหนัง Aquaman ภาคแรกเข้าฉาย ไม่ได้มาเป็นตอนที่มีข่าวว่าผู้บริหาร Warner เข้าไปแทรกแซงการทำงานของแซ็ก สไนเดอร์นะครับฮามาดะยังเป็นคนชวนเจมส์กันมากำกับหนังซูเปอร์แมนตอนที่เขาถูกไล่ออกจากดิสนีย์แต่เจมส์กันเลือกทำหนังเรื่อง The Suicide Squad แทน และพอเจมส์กันกลับไปกำกับหนัง Guardians of the Galaxy Volume ทรี ให้ Marvel Studios ฮามาดะยังเป็นคนยืนยันออกสื่อว่าเจมส์กันจะกลับมาทำ ดี ซี ต่อแน่นอน ลองคิดดูนะครับว่าฮามาดะรู้สึกยังไง ตอนที่เจมส์กันเข้ารับตำแหน่งประธานของ ดี ซี คนใหม่ แทนที่จะปฏิเสธ ซึ่งส่งผลให้ฮามาดะตกงานอย่างน้อย สาม ปี และยังทำให้เจมส์วาน อดีตลูกหม้อของฮามาดะที่ช่วยกันบุกเบิกจักรวาล The Conjuring ต้องเลิกทำ Aquaman ภาค สาม ด้วย ทั้งที่เจมส์วานเคยบอกว่าเขาเปิดใจที่จะทำมันต่อ ถ้าเขามีอิสระแบบเดียวกับที่เคยมีในสองภาคแรก แต่เขาไม่แน่ใจว่าเจมส์กันและพีเตอร์แซฟแรนกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางไหน อีกคนคือแพดดี้เจนกินส์ผู้กำกับหนัง Wonder Woman ทั้งสองภาค ที่เขียนบทภาค สาม เสร็จแล้ว แต่เธอต้องฝันสลายเมื่อเจมส์กันประกาศ reboot จักรวาล ทั้งที่เธอเลือกทิ้งโครงการ Rogue Squadron ของค่ายดิสนีย์และจนถึงตอนนี้ เธอไม่เคยได้รับงานกำกับหนังอีกเลย ส่วนเฮนรี่คาวิลกับเดเวนจอห์นสันถูกหักหน้าจนไม่เหลือชิ้นดี เพราะทั้งคู่ประกาศออกสื่ออย่างใหญ่โตว่า พวกเขาจะเป็นตัวหลักในจักรวาลหนัง ดี ซี แน่นอนแซคคารีรีวายเรียกว่าแทบจะหมดอนาคต เพราะเขาไม่เคยได้แสดงในหนังใหญ่อีกเลย หลังจากเรื่อง Shazam Fury of the Gods แต่เจนนิเฟอร์ฮอลแลนด์ภรรยาของเจมส์กัน กลับได้เป็น cameo ในหนัง Black Adam กับชาแซมภาค สอง ผมไม่นับเรื่อง The Suicide Squad กับซีรีส์ Peacemaker ซีซั่นแรกนะครับ เพราะตอนนั้นทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่คงเป็นแฟนกันมานานแล้วล่ะครับ อีกคนคือซาชาแคลในบทซูเปอร์เกิร์ลจากหนังเรื่อง The Flash ที่ต้องหันมาเล่นหนังทุนต่ำแทน แถมหนึ่งในนั้นยังเป็นเรื่องเดียวกันกับเลสลี่เกรซผู้เคยรับบทเป็นแบทเกิร์ลด้วย นั่นคือเรื่อง In the Summers ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ยังดีที่ซาชาแคลได้รับบทรองในเรื่อง ในขณะที่เลสลี่เกรซนอกจากต้องเล่นหนังทุนต่ำหลายเรื่องแล้ว เธอยังได้รับบทเป็นแค่ตัวประกอบด้วย แม้เดวิดซาสลาฟเป็นคนประกาศยกเลิกหนัง Batgirl ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง แต่เจมส์กันประกาศแผน DCU Chapter วัน ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งคู่เลยน่าจะคุยกันมาก่อน เพราะมันห่างกันแค่ประมาณครึ่งปี มีแค่เจสันโมโมอาเท่านั้นที่ยังมีอนาคตสดใส ส่วนเรย์ฟิชเชอร์และเอสรามิลเลอร์ผมว่าไม่เกี่ยวกับเจมส์กันนะครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ คุณคิดว่าเจมส์กันจะได้ทำ DCU ต่อ ถ้า Paramount ซื้อ Warner ได้หรอครับ เอาแค่เรื่องที่ทรัมป์และเหล่ามินเนี่ยนส์อยู่เบื้องหลัง Paramount ก็แทบไม่ต้องพิจารณาเรื่องอื่นแล้ว ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเจมส์กันถึงต้องรีบเข็นหนัง Man of Tomorrow ออกมา เพื่อหวังทำเงินบนตาราง Box Office โดยเขียนบทให้มันแทบจะเหมือนหนังรวมทีม Justice League ได้เลย และมองข้ามหนังเรื่องอื่นใน DCU Chapter วัน ที่เขาเคยประกาศไว้ทั้งหมด ยกเว้นเรื่อง Supergirl เนื่องจากถ่ายทำเสร็จแล้ว โดยหวังว่าถ้ามันทำเงินได้เยอะ ค่ายหนังอาจเปลี่ยนใจ เพราะเสียดายตัวเขา หรืออาจมีค่ายอื่นมาคว้าตัวเขาทันที ถ้าเขาถูกไล่ออก ผมเดาว่าการที่ Paramount จ้างฮามาดะกลับมา และการที่สไนเดอร์ลงรูปภาพจากจักรวาลของเขาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่มีข่าวซื้อ Warner แต่ก่อนหน้านี้ไม่ทำเลย อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เป็นไปได้ว่าทั้งคู่มีแผนรื้อฟื้น Snyderverse ขึ้นมาใหม่ เพราะสองคนนี้ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะครับ สไนเดอร์ลาออกจาก ดี ซี ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ฮามาดะเข้ามาเป็นประธานในปี สองพันสิบแปด ด้วยฝีมือของเควินซูจิฮาระ อดีตประธานและ ซี อี โอ ของ Warner ในเวลานั้น นั่นหมายความว่า DCU ของเจมส์กันอาจกลายเป็น Elseworld แทน และหลังจากนั้นอาจมีคำใหม่ในหมู่แฟน ดี ซี ว่า Gunverse หรือ Gunbot ก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างเป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมเท่านั้น มันอาจจบลงด้วยดี แม้ Paramount จะซื้อ Warner ได้สำเร็จก็ตาม ส่วนแฟรนไชส์ดังเรื่องอื่น ไม่น่าได้รับผลกระทบนะครับ เพราะฮามาดะเคยคุม New Line Cinema มาก่อน และทีมงานสร้าง Harry Potter ไม่เคยมีปัญหากับใคร ในขณะที่ Monsterverse กับ Dune เป็นของ Legendary ถ้าได้ส่วนแบ่งที่น่าพอใจ พวกเขาไม่น่ามีปัญหากันนะครับ ส่วน Netflix กับ Universal ตามข่าว พวกเขาต้องการแค่ซื้อแฟรนไชส์ดังบางตัวจาก Warner เท่านั้น ซึ่งผมคิดว่าพวกเขาตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว เพราะ Netflix ไม่ได้เน้นทำหนังฉายโรง และทุกค่ายพร้อมใจกันประเคนหนังดังให้ช่อง Netflix อยู่แล้ว โดยที่ Netflix ไม่ต้องออกทุนสร้างเองด้วย เสียแค่ค่าลิขสิทธิ์เท่านั้น ในขณะที่ Universal ไม่ได้เส้นใหญ่เหมือน Paramount พวกเขาเลยน่าจะถูกกฎหมายผูกขาดกันท่าไว้ แบบอีหยังวะ เช่นเดียวกับ Disney และ Amazon ที่ซื้อ เอ็ม จี เอ็ม ไปแล้ว แต่ไม่แน่นะครับ Amazon อาจคว้าสิทธิ์นี้ไปได้ เพราะเจฟ เบโซส เจ้าของ Amazon เคยประกาศว่าเขายินดีที่จะทำงานร่วมกับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อยกเลิกกฎระเบียบของรัฐบาล ที่ขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจของเขา ส่วนค่ายเดียวที่ไม่ถูกกฎหมายผูกขาดเล่นงานแน่นอนคือ Apple Studios เฉพาะสาขาบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่นับสาขาเทคโนโลยี และพวกเขาไม่กล้าขัดแย้งกับทรัมป์แถมยังเงินหนาอีกด้วยนะครับ แต่ติดปัญหาคือ พวกเขาทำหนังออกมาในแต่ละปีน้อยมาก แถมเน้นทำหนังสายรางวัล และเน้นเอาลงช่องสตรีมมิ่งเหมือน Netflix ด้วยนะครับ อย่างปีนี้มีแค่เรื่อง Formula One The Movie และ Highest to Lowest จากทั้งหมด หก เรื่องเท่านั้น ดังนั้นผมคิดว่า Apple น่าจะอยากซื้อเฉพาะแฟรนไชส์ดังบางเรื่อง เหมือน Netflix กับ Universal นั่นแหละครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สรุปคือ ผมว่า Paramount เป็นเต็งหนึ่ง เต็งสองคือ Amazon และเต็งสามคือ Apple ส่วนบริษัทที่เหลือมีโอกาสน้อยมากครับ มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ